สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันนะครับ กับประเด็นร้อนเลย เรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจจากนโยบายภาษีศุลกากรล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อต้นเดือนเมษายน 2025 นี้เอง ที่กำหนดภาษีขั้นต่ำ 10%กับสินค้านำเข้าทั้งหมด แล้วก็มีสูงกว่านั้นอีกนะครับสำหรับ 57 ประเทศ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากค่ะ
ครับ ซึ่งข้อมูลหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากบทวิเคราะห์ของ Penn Wharton Budget Model หรือ PWBM เขาเผยแพร่มาเมื่อ 10 เมษายน 2025
ค่ะ มีปรับปรุงนิดหน่อยวันที่ 16 เมษา
อ๋อ ครับครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจว่า PWBM เขาประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้าง ทั้ง GDP ค่าจ้าง การเงินภาคครัวเรือน แล้วก็ลองเทียบกับนโยบายอื่น อย่างการขึ้นภาษีบริษัท โดยเราจะอิงจากรายงานของ PWBM เป็นหลักเลยนะครับ เอาละครับ มาแกะประเด็นนี้กัน คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ PWBM เขามองว่าภาษีตัวนี้เนี่ย แม้ว่าจะเก็บรายได้เข้ารัฐได้เยอะมากนะ
ค่ะ
แต่กลับอาจจะสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจได้รุนแรงกว่าการขึ้นภาษีบริษัทครั้งใหญ่ ๆ ซะอีก
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย
ทำไมเป็นงั้นล่ะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เริ่มกันที่เรื่องรายได้ก่อนเลยนะครับ PWBM เขาคาดการณ์ว่ายังไงบ้างครับ
เรื่องรายได้นี่นะคะ เขามองว่าจะเก็บได้มหาศาลเลยค่ะ ประมาณ 5.2 ล้านล้านดอลลาร์ ในช่วง 10 ปีข้างหน้า
โอ้5.2 ล้านล้าน
ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแบบ conventional นะคะ คือคิดตรงๆ ยังไม่รวมผลกระทบต่อพฤติกรรมทางเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ถ้าคิดแบบ dynamic คือพยายามรวมผลกระทบพวกนั้นเข้าไปด้วยเนี่ย ตัวเลขก็จะลดลงมาหน่อย เหลือประมาณ 4.5 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ
อืม ก็ยังถือว่าเยอะมาก ๆ นะครับ เงินก้อนนี้ก็อาจจะเอาไปช่วยเรื่องหนี้สาธารณะได้
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ แม้จะมีรายได้เข้ามาเยอะขนาดนี้ การวิเคราะห์ของ PWBM เขาชี้ว่าผลกระทบระยะยาวต่อเศรษฐกิจเนี่ยดูน่ากังวลเหมือนกัน เขาคาดว่า GDP อาจจะลดลงถึง 6%
6%เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ค่าจ้างจริงอาจจะลดลง 5%ในระยะยาว
โห GDP ลด 6%ค่าจ้างลด 5%นี่มันแรงมากนะครับ และยังบอกว่าแรงกว่าการขึ้นภาษีบริษัทจาก 21%เป็น 36%ถึง 2 เท่าอีก ทั้งที่ไอ้การขึ้นภาษีบริษัทนี่ก็ถือว่าบิดเบือนเศรษฐกิจสูงอยู่แล้ว มันดูขัดขัดๆกันนะครับ กลไกมันคืออะไรครับทำไม PWBM ถึงมองแบบนั้น
ค่ะ กลไกสำคัญที่ PWBM เขาชี้แจงนะคะ ก็คือภาษีที่สูงขึ้นเนี่ย มันทำให้เศรษฐกิจเราเปิดรับการค้าการลงทุนจากต่างประเทศน้อยลง
อ๋อครับ
พอนำเข้าลดลงใช่ไหมคะ ต่างชาติก็อาจจะซื้อสินทรัพย์ของสหรัฐอย่างพวกพันธบัตรรัฐบาล น้อยลงไปด้วย คือลองนึกภาพตามนะคะ พอต่างชาติเขาซื้อของจากสหรัฐน้อยลง เขาก็จะมีเงินดอลลาร์ในมือน้อยลง ที่จะเอามาลงทุนต่อในสหรัฐ
ครับครับ
ทีนี้ภาระการซื้อพันธบัตรหรือว่าการให้รัฐกู้เนี่ยก็อาจจะตกมาอยู่กับครัวเรือนอเมริกันมากขึ้น
อืม
เงินออมมันก็เลยมีแนวโน้มที่จะไหลออกจากส่วนที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลผลิตจริง ๆ ค่ะ พวก private productive capital อย่างโรงงาน เครื่องจักร
เข้าใจแล้วครับ คือเงินไปอุ้มพันธบัตรแทนที่จะไปลงทุนสร้างของ
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบนี้มันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นไปอีก ในภาวะที่หนี้สาธารณะสูงอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ค่ะ PWBM เขาเลยคาดว่าปริมาณทุนสะสม หรือ Capital Stock เนี่ย จะลดลงไปเยอะเลยในระยะยาว อาจจะถึง 10-12%ภายในปี 2054 เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนรับภาระภาษีมากกว่ากันระหว่างผู้บริโภคกับธุรกิจ
อือหือ ลดเยอะขนาดนั้นเลย แล้วเหมือนจะมีอีกปัจจัยด้วยใช่ไหมครับ เรื่องความไม่แน่นอนทางนโยบายเศรษฐกิจที่ PWBM พูดถึง
ใช่ค่ะ ตัว EPU หรือ Economic Policy Uncertainty เนี่ย เขาบอกว่ามันพุ่งขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ ช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2025
เท่าตัวเลย
ค่ะ สูงสุดตั้งแต่ช่วงเริ่มโควิดใหม่ ๆ เลย ซึ่งความไม่แน่นอนสูง ๆ แบบนี้ ก็คาดว่าจะทำให้การลงทุนภาคเอกชนลดลงไปประมาณ 4.4%ในปี 2025
อืม ถึงแม้จะสมมุติว่ามันจะกลับมาปกติในปี 2027 ก็ตามก็ยังกระทบปี 2025 อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ แล้ว PWBM เขาก็ลองจำลองสถานการณ์ดูนะคะว่า ถ้าภาระภาษีตกอยู่กับใครมากกว่ากัน ผลจะเป็นยังไง เช่นผู้บริโภครับไปเต็มๆ100%หรือว่าผู้บริโภค 75%ธุรกิจ 25%หรือแบ่งกันครึ่งครึ่ง50-50
ครับ และผลเป็นไงครับ ต่างกันเยอะไหม
ผลระยะสั้นอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ข้อสรุปสำคัญคือผลกระทบเชิงลบในระยะยาว ทั้งต่อทุนสะสม ค่าจ้างแล้วก็ GDP เนี่ยมันมีนัยสำคัญในทุกๆ กรณีเลย และที่น่าสังเกตคือมันมักจะแย่ลงนะคะ ถ้าภาระไปตกอยู่กับฝั่งธุรกิจมากขึ้น
เอาเหรอครับ นึกว่าถ้าธุรกิจรับไปผู้บริโภคจะสบายขึ้นซะอีก
คือในระยะสั้นอาจจะใช่ค่ะ แต่ระยะยาวพอภาระตกที่ธุรกิจ เขาก็จะลดการลงทุน ลดการจ้างงาน ซึ่งมันก็ไปกระทบทุนสะสมกับค่าจ้างโดยตรงแรงกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่ว่าใครรับภาระมากกว่ากันเนี่ย ผลเสียระยะยาวก็ดูจะเลี่ยงยาก และผลกระทบต่อคนทั่วไปล่ะครับ ครัวเรือนต่างๆ เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ เขามีการวิเคราะห์ผลกระทบต่อครัวเรือนในระยะยาวด้วย ที่เรียกว่า Dynamic Distributional Analysis ผลออกมาคือแทบทุกครัวเรือนค่ะ จะได้รับผลกระทบในทางลบ
แทบทุกครัวเรือนเลย
ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มรายได้ไหน หรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม รวมถึงคนรุ่นหลังๆ ที่จะเกิดมาด้วย
โห กระทบวงกว้างขนาดนั้นเลย มีตัวอย่างไหมครับว่ามันกระทบประมาณไหน
มีค่ะ อย่างครัวเรือนที่มีรายได้ปานกลางหรือ median income เนี่ยนะคะ เขาอาจจะสูญเสียความมั่งคั่งตลอดช่วงชีวิตไป เทียบเท่ากับเงินก้อนเดียวณปัจจุบันประมาณ 22,000 ดอลลาร์เลยค่ะ
โอ้โห 22,000 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าผลกระทบมันลงลึกถึงระดับบุคคลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจใหญ่
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องย้ำด้วยนะคะว่า PWBM เขาก็บอกเองว่าแบบจำลองของเขาเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างระมัดระวัง
ๆ อ้าวเหรอครับ ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้รวมเข้าไปอีกเหรอ
ค่ะ คือเขายังไม่ได้รวมผลกระทบเชิงลบอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก เช่นการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่มันซับซ้อนจำลองได้ยาก หรือพวกสมมุติฐานเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย ที่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ได้
อืม เข้าใจครับ สรุปแล้วภาพรวมที่ได้จากการวิเคราะห์ของ PPWBM ก็คือมันมีความเป็นไปได้สูงนะ ที่จะได้รายได้จากภาษีเข้ามาเยอะมาก แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบเชิงลบที่ค่อนข้างรุนแรงต่อเศรษฐกิจทั้ง GDP ค่าจ้าง การลงทุน แล้วก็ฐานะการเงินของครัวเรือนส่วนใหญ่เลยในระยะยาว ซึ่งอาจจะรุนแรงกว่าการขึ้นภาษีบริษัทด้วยซ้ำไป
ถูกต้องค่ะ เป็นภาพที่ซับซ้อนแล้วก็มีสองด้านที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นี้มันก็ตั้งอยู่บนสมมุติฐานสำคัญนะคะ ว่านโยบายภาษีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือไม่มีข้อยกเว้นอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับ ซึ่งในโลกจริงมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะสำหรับพวกเราทุกคนว่า แล้วมันมีปัจจัยอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะทำให้ผู้กำหนดนโยบาย หรือแม้แต่กลไกตลาดเองเนี่ยตอบสนองแตกต่างไปจากที่แบบจำลองนี้คาดการเอาไว้ แล้วเรื่องราวทางเศรษฐกิจจริง ๆ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะพลิกผันไปจากภาพที่เราเห็นในรายงานฉบับนี้ได้ยังไงบ้าง